อันนี้ก็เริ่มฟดแล้วนะ สบายดีสบายดีพี่น้องอันนี้ก็สิ อันนี้ก็สิเป็นอันตับหมูเนาะสิมาเฮ็ดอัน ป๋าเต๋ ป๋าเต๋เฮ็ดข้าวจี่กินเนาะ ซื้อได้มาสามเปียงเลยนะ สาม หนึ่งโอโลกว่าเนาะอันนี้ก็หนึ่งโอโลกว่า อันนี้เนาะ สิมาเฮ็ดป๋าเต๋แล้วอันนี้ก็สิเฮ็ดหมู อันนี้คือหนัง หนังหูหมูเนาะหูหมูสิมาเฮ็ดอันหมูแดง ใส่ข้าวจี่นะนะใส่ป๋าเต๋เนาะ คือหมูแดงอันนี้สิทำความสะอาดแล้วก็สิมาเฮ็ดนะพี่น้อง ประมาณนี้ ก็ยังสิมีชิ้นคออยู่นะชิ้นคอมาบดใส่กับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นชิ้นคอเนาะพี่น้องเนาะ สันคอ ตัวนี้สิมาบด บดปนกับอันตับนะ สันคอหมูอันนี้ ซื้อมากับโบแพงอันนี้จ้ะ สองยูโรกว่านะ อันนี้ก็หนึ่งยูโรกว่า มา สิมา มีขั้นตอนเนาะ สินำไปล้างนำไปล้างแล้วก็สิมา ซอยน้อยๆเนาะตัดน้อยๆก็จะไปบดปนกับตับ อันนี้ก็ มาเห็นขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องนะเอานี้ไปล้างกันนะ เตรียมเฮ็ดป๋าเต๋เด้ออันนี้ ตับหมูกับชิ้นคอ สบายดีสบายดีทุกคนเนาะอันนี้ก็สิได้มาเฮ็ดหมูแดงเนาะ ตูที่ว่าอันนี้ได้เฮ็ด เอาหนังหูหมูเอาเนาะ เพราะว่าสิเฮ็ดอันเขาเฮ็ดใส่ปะติข้าวจี่ป๋าเต๋เนาะอันนี้ อันนี้ขั้นตอนจะเฮ็ดหมูแดงใส่ ประมาณนี้เลือก ธรรมดาเขาอยากเอาซีนก็ได้นะซีน ซีนคอหรือว่าซีนสั่นก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็จะเอาหนัง เอาหนังหูมันเอาใส่เนาะประมาณนี้ จะมาเฮ็ดขั้นตอนหมู มักหมูแดงนะ เฮ็ดหมูแดงก็จะมีสี สีอัน สีผสมอาหารเนาะสีแดงส้ม จะมีกระเทียม กระเทียมพริกไทย อันฮากหอมป้อมแต่วันบ่มีก็เลยได้เอาก้านมันเนาะก้านผักชีไทยนะ ว่าก้านหอมป้อมนะ อันนี้ก็จะได้นำมาตำ เอามาตำกันเนาะ เราจะได้มาตำก่อน ตำก็สิหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ หมักชั่วโมงหนึ่ง จะมาตำก่อนนะพี่น้องนะ จะมาตำ ประมาณนี้นะได้แล้วค่ะ ความหอม เป็นซีอิ๊วขาว เป็นเกลือนะ กะเอา เป็นนัว ใส่ลายใส่ลายนัวลาย น้ำตาล ใส่ลาย ใส่อยู่ในเกณฑ์ น้ำมันหอย มือลงมือก็สะอาดแล้วมือล้างแล้ว ได้ละเอียดแล้วก็อันนี้ก็สิเป็นน้ำนะ น้ำตัวที่เราผสมสีก็สิ พอมักเมียน อันนี้ก็ต้อง ได้ต้มดุนนิดหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่า ต้องใช้เวลาเนี่ยอันนี้เพราะว่ามันเป็นหนังเขาให้มันหนังมันเปื่อย ตัวนี้ก็สิเติมน้ำหลังนะอันนี้ไปเติมเติมวัดต้มนะ นี่ก็ ประมาณนี้เนาะ มักไว้ก่อน มักไว้ชั่วโมงหนึ่งนะชั่วโมงหนึ่งก็สามารถต้ม เดี๋ยวหลังจากมักไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะแล้วก็มา เปิดไฟแล้วนะอันนี้ก็ แล้วก็สิต้มไฟ อ่อนๆจนเคี่ยวจนมันอ่อนแล้วนะเพราะว่า มันเป็นหนังมันก็จะใช้เวลาเนี่ยเนาะเพื่อให้มันอ่อนนะ ประมาณนี้ เปิดไฟแล้ว มาเบิ่งตอนตอนสุกอีกวันหนึ่งนะ อันนี้ก็เริ่มฟดแล้วนะ จะรอให้จน ให้มันไปเปื่อยนะฟอนไฟลงให้มันอ่อนหนังมันอ่อน ต้องใช้เวลาเนี่ยเนาะเพราะว่าเขาเอาหนังใส่หนังหมูเฮ็ดหนังหูมันเฮ็ดแล้วก็เลย มันยากนะครับต้อง ก็จะเป็นกระเทียมเจียว ใหม่ๆนะอันนี้ ที่ใส่น้ำมัน ปาเต้เนาะเนี่ยเนาะใส่กับ ตัวที่เขาบดซีนนะนะบดเข้ากับซีน ซีนคอกับตับนะ มันสิเฮ็ดให้หอมมัน แล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็น หอมเจียวนะอันนี้นะ อันนี้เจียวหาก็แล้ว เอาเข้ากล่องไว้แล้วเนาะประมาณนี้ ก็สิบ่เห็นปานใดนะย้อนแสง หอมแห้งนะเนี่ยหอมหอมแดงเจียวนะนี่ ใส่ตัวนี้ เครื่องปรุงมันก็จะใส่พริกไทย ใส่น้ำตาลใส่แป้งนัวใส่ซีอิ๊วเข้านะ ประมาณนี้ เรามาเบิ่งขั้นตอนปรุงต่อไป เฮ็ดข้าวจี่ป๋าเต๋ มาเบิ่งเนาะว่า เฮ็ดแบบ สไตล์คนสาวลาว สิเฮ็ดแบบใดเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะก็สิมีนี่เนาะ ชิ้นคอตับอันนี้ก็ซอยเปลี่ยนเรียบร้อยละ แล้วก็สิมีใส่ข้าวจี้นำเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ได้เอามาแช่แล้วเนาะ แช่แล้วมันยึงแล้วก็สิมาปั้นน้ำมันออกเนาะ ก็สิมาบดป่นกับตัวนี้บดตัวนี้มุ่นก่อนเนาะ มันมาผสมเครื่องปรุง ก็สิมีเจียว เจียวผักบัวเจียวกระเทียม ก็ใส่น้ำตาลเป็นนัวเนาะซีอิ๊วพริกไทย ประมาณนี้เนาะเครื่องปรุงมันเนาะ อันนี้เราก็สิมาบด ขั้นตอนบดเนาะสิบดใส่นี่นะน้องเนาะ บดให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ จากคำบดมาซ้ำหนึ่งเลยก็ ประมาณนั้นต้องให้ เรื่องบดเนี่ยต้องให้มุ่นๆเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันข้าวจี้ตัวที่เขาแช่ แช่แล้วก็สิมาบีบแล้วก็เอาออกแบบนี้เนาะ แล้วก็จะผสมลง บดเข้ากันอีกมัน อันนี้คือขั้นตอนเฮ็ดข้าวจี้นะ ก็จะใส่หอมใส่เจียวลงไปเนาะ ใส่หลายมันก็หอมหลายมันเฮ็ดให้บ่คาว มันใส่หมดเลยนะ อันนี้ก็สิเจียวกระเทียม เฮ็ดให้กลิ่นหอมอ่ะ ก็สิใส่หลายเนี่ย ใส่หลายมันก็หอมหลาย สิใส่พริกไทย นี่สิเป็นพริกไทยเนาะ ใส่หลายๆ มันเป็นข้าข้าวมวยได้ข้าวนะ เป็นเป็นนัว ใส่นัวเลยนะ ก็จะเป็นน้ำตาลใส่น้ำตาล ก็จะเป็น ซีอิ๊วนะ ซีอิ๊วปากกาเอา ซีอิ๊วแม็กกี้ เป็นซีอิ๊วฝาเขียว เพิ่มความหอมนะ ประมาณนี้ มาบด มัน อันนี้คือป๋าเตเด้อเฮ็ดแล้วล่ะ บดแล้วแล้วเนาะ เสียวเข้า เสียวเข้าอันอบก่อนเนาะเอาใส่ เอาเข้าอบ เฮ็ดป๋าเตกินเด้ออันนี้ ใส่ตับเน้นตับหลายๆแซ่บๆหอมๆ สามารถเฮ็ดกินได้เด้อทุกคน คันบ่มีอันอบเฮาก็ อันอบใส่ไฟอ่อนๆก็ได้เนาะอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ด ใส่ถ่านก็ได้ ทั้งหมดนี่ก็ประมาณเกือบสองกิโล รวมทั้งตับ ตับกับซีน ประมาณนี้ มันก็จะ ก็จะเอาเข้าตู้อบเนาะมาเปะให้มันซื่อ ประมาณนี้ เมื่อเมืองลาวเนี่ยต้องได้กินข้าวจี่เนาะข้าวจี่ป๋าเต ขึ้นมาเป็นอาหารเช้าเนาะอาหารชนิดหนึ่ง อย่างหนึ่งเนาะที่ว่าคนนิยมกินนะทางลาวเขาก็นิยมกิน ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆพี่น้อง เบิ่งตอนสุกอีกบัดหนึ่งนะพี่น้องนะ หน้าตาเป็นไง อะไรพี่น้องหน้าตา นี่คือป๋าเตนะ นี่ก็พร้อมเข้าตู้อบแล้วจะเอาเข้าตู้อบกันเด้อมาเบิ่งตอนสุกอีกบัดหนึ่งนะ ประมาณนี้ จะสุกแล้วเด้อพี่น้องอันนี้คือป๋าเตนะ อันนี้คือป๋าเต เดี๋ยวสิตัดข้างๆให้ทุกคนเบิ่งนะ อันนี้ นี่ออกมาฮ้อนๆนะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องนะ ฮ้อนๆเห็นบ่ ประมาณนี้นะเห็นบ่เนาะ อืม อันนี้ออกจากเตาใหม่ๆเด้อนี่ อบก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะอันนี้นะ อืม ติดมันนะ อืมแซ่บ มาใส่ข้าวจี่ให้ทุกคนเบิ่งๆอีกนะ หน้าตา อืมสุกไปไหม หอมๆ แซ่บๆนะ หน้าตาป๋าเตติดมัน ใส่ชิ้นคอกับตับ นุ่มๆ อันนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเราเตรียมกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้ก็สิใส่หมูฝอยเนาะหมูฝอยนี่ก็เฮ็ดเอง ขาดบ่ได้ก็สิแม่นข้าวจี่นะ ข้าวจี่เฮานี่เนาะ นี่ก็สิเป็น แครอท อันนี้คือตัวอย่างเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะสิกินแล้วเนาะ ประมาณนี้ทั้งใจมันค่ะ ขาดมักแตงเนาะมักแตงบุ่ม มดมักแตงบ่ได้ซื้อ มันไปเซ็ตกินก็มีหอมบัวนะหอมบัวเอาหัวหอมมันมักหัวมันก็ซอยใส่ป่นนี่ก็ได้นะ ขาดมักแตง แตงหมด อันนี้ก็สิขาดบ่ได้เป็นป๋าเต้เฮา หน้าดำๆนี่ก็ เฮาตัดออกได้นะเพราะว่ามัน มันแห้ม ตุเป็นทางทึ่งมันก็สิประมาณนี้ทางในมันนะนี่ป๋าเต้ อันนี้ครับ ตัวนี้ตัวเขาอบมาเขาปาดออกมามันแห้งเป็นตับนะอันนี้ อันนี้ก็สิเป็น หมูแดงหนังหูหมูนะเอาหนังหูหมูเห็ดที่เขาเห็ดนะ ประมาณนี้อาหารนี่ก็ จะเป็นยอดฮิตนะของเมืองลาวนะ ข้าวจี่ปาเต้ไปเมืองลาวบ่ได้กินข้าวจี่ปาเต้ก็ถือว่าบ่ฮอดเมืองลาวนะ อาหารยอดนิยม ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ อันนี้ขาดขาดมักแตง อันนี้ก็เตรียมกินแล้วเนาะ มีซีอิ๊ว มะเขือนะมะเขือในกระโดงใช้น้ำส้ม มาในเด้อทุกคน นี่ก็ถือว่าแล้วแล้วนะ เป็นอย่างไรพี่น้องอยากกินตามได้เด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อ มาพบกันใหม่คลิปต่อไป ไปกันเด้อทุกคน